ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ผมนายนิวัฒน์อ่อนพุทธา
ผมนายสราวุธบุรี
ผมนายจิรวัฒน์ ทิพย์ขันธ์
วันนี้พวกเราจะมาสาธิตการใช้มิเตอร์และอ่านสเกลของ มิเตอร์ ยี่ห้อซันวารุ่น วาย เอ็กซ์ สามหกศูนย์ ที อาร์ เอฟ การวัดไฟ เอ ซี ของมิเตอร์ตัวนี้นะครับ จะมีตั้งแต่ย่าน สิบ โวลต์จนถึง เจ็ดร้อยห้าสิบ โวลต์นะครับ สเกลที่ใช้อ่าน ก็จะเป็น ตัวนี้นะครับ นี่นะครับ สเกลที่ใช้อ่านก็จะเป็นสามแถวนี้นะครับ มาดูกันนะครับว่าแต่ละย่านจะใช้จะใช้สเกล อ่านในอันไหนบ้างนะครับ มาดูที่ เอ ซี สิบ โวลต์นะครับ จะใช้สเกลอ่าน แถวนี้นะครับ มีตั้งแต่ สอง สี่ หก แปด สิบ นะครับ ขีดตรงกลางนี้ก็จะเป็น หนึ่ง ขีดตรงนี้เป็น สอง สาม สี่ ห้า นะครับ แล้วก็ ก็ เอ ซี ห้าสิบ โวลต์นะครับ สเกลที่ใช้อ่านก็จะเป็น สเกลที่ใช้อ่านก็จะเป็นตัวนี้นะครับ ห้าสิบ โวลต์ ห้าสิบ สี่สิบ สามสิบ ขีดตรงกลางนี้ก็จะเป็น ห้าครับ ห้า สิบ สิบห้า ยี่สิบ ยี่สิบห้า นะครับ แล้วก็ เอ ซี สองร้อยห้าสิบ โวลต์นะครับ สเกลที่ใช้อ่านก็จะเป็นแถวบนสุดนะครับ ขีดตรงกลางนี้ก็จะเป็น ยี่สิบห้าครับ ห้าสิบ เจ็ดสิบห้า ร้อยนะครับ ร้อยยี่สิบห้า แล้วก็ เอ ซี เจ็ดร้อยห้าสิบ โวลต์นะครับ ก็จะใช้แถวบนสุดเหมือนกันครับ ค่าที่อ่านได้เท่าไหร่ เอามาคูณสามนะครับ หลายคนก็ยังไม่รู้นะครับว่าไฟ เอ ซี คืออะไร ก็คือ ไฟที่เราใช้ตามบ้านนี้นะครับ เป็นไฟกระแสสลับครับผม ครับ ไฟบ้านของเราก็จะอยู่ที่ ประมาณ สองร้อยยี่สิบ ถึง สองร้อยสามสิบ โวลต์นะครับ เราก็จะตั้ง เอ ซี สองร้อยห้าสิบ สเกลที่ใช้อ่านก็คือ แถวบนสุดนะครับ ห้าสิบ การวัดไฟ เอ ซี นี้ไม่ต้องคำนึงถึงขั้วครับ เสียบเข้าไปเลย นะครับเราก็มาอ่านที่ สเกล ขีดครึ่งนี้ก็จะเป็น ยี่สิบห้า ครับ ถัดมา ก็จะเป็นประมาณ สองร้อยสามสิบโวลต์นะครับไฟบ้านเรา